กำลังงามจ้ะทุกคน นะก็มีตายมั่ง อันนี้ เหมือนแบบ หนอนกินรากเขา เพราะว่าจอยไม่ได้เปิดไอ้อะไรไว้นะเพื่อนๆเปิดไอ้ ประตูเขาไว้ เขาก็เลยแบบว่า อากาศไม่ถ่ายเทอ่ะมันก็เลยแบบว่า เหมือนกับเชื้อราสวัสดีจ้าสวัสดียามเช้าๆทุกคน
สวัส
จะไปสวนจ้ะจะเอาเอ้ ผักกาดเขียวปีอะนะเอาไปลงที่สวน เราก็จะเอาเมล็ดเอต้นหอมของที่นี่แหละไปโรยด้วยเพราะว่า มีน้องเขาตอนที่เราซื้อกล้าผักเขาแถมให้จอยก็จะเอาไปโรยๆเอาไว้จ้ะเพราะอะไรมันก็แพงนะปีนี้ จอยก็แบบว่าปลูกกินอะไรได้ปลูกหมดจ้ะนะปลูกกินเฉพาะในครอบครัวนะคะทุกคนจะบอกไว้ก่อน นี่ดอกไม้สวยไหมแอนดี้
Nice. You'll have to lock the door, darling.
อืม โอเค are you done now? โอเค เขาบอกให้จอยปิดประตูอย่างเงี้ยนี่ ดอกไฮยาซินหอมมากจะอย่างที่บอกกับเพื่อนๆอะไรมันก็แพงเราก็ต้องรู้จัก ใช้จ่ายจ้ะปลูกอะไรปลูกจ้ะ สามีบอกว่าปลูกไปเลยเดี๋ยวฉันจะรดน้ำให้อยากปลูกอะไรก็ปลูก ไม่เป็นไรเพราะว่าเราปลูกอะไรเราก็ไว้กิน เพราะว่าอะไรก็แพงแอนดี้ว่าอย่างนี้เนาะ เหมือนผักที่จอยอยากปลูกอะปลูกไปเลยอย่างเงี้ยจ้ะ พวกอะไรก็ช่าง เขาก็จะมารดน้ำให้เราไม่ได้ขอเขาให้มารดน้ำให้นะแต่เขาจะมารดให้เราเองเขาเสนอไง เหลือจากนั่นก็ ญาติพี่น้องอย่างเงี้ยจะทุกคนเพื่อนฝูงญาติพี่น้องแล้วก็ว่ากันไปถ้าเราจะให้นะ อืม แต่ก็ไม่มีใครมานั่งรอกินของเราหรอกพูดถึงอะ แต่มันมันคือแบบ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ คือเราอยากให้ด้วยด้วยน้ำใจอะนะจ๊ะทุกคนเราอยากเขาได้กินอย่างเงี้ยเราก็แบ่งปัน นะถ้ามันเหลือมากเหลือ กินเราอะนะทุกคนนะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเลยก็ว่ากันไป นะเพราะจะว่าเป็นคนที่ไม่ขี้เหนียวหรอกถ้ามีก็ให้ แต่ไม่ชอบคนขอไง นิสัยไม่ชอบคนขอ ถ้าขอนี่คือคือจะไม่ได้ไม่ได้กินอ่ะ เพราะคนเราความคิดมันไม่เหมือนกันไงทุกคนนะคะเราถ้าว่าขอนี่เราคิดว่าเขาจ้องแหละจ้องจะมากินของเราอย่างเดียวอะ แต่ส่วนใจเพื่อนจอยไม่เคยมีใครมาขอหรอกทุกคนเอาจริงๆนะเพื่อนญาติพี่น้องผัวเนี่ย คือไม่มีใครมาขอหรอกให้เขาเอง นิสัยจอยให้เขาเองแหละ เออ นี่ของจอย นี่ไงคะสวน น้อยๆห่างๆเห็นไหมเนี่ย <laughs> สลัดเทปห้อยใหญ่เลยจอยจะต้องเปิดน้ำใส่ใส่ถังเอาไว้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยจ้ะทุกคนจอยก็อันนี้ เอามาลงในแปลงผักนี่แหละ ตรงไหนมันหว่านได้จอยก็ใส่เลย นะคะ อันนี้ผักกาดเขียวปีอะทุกคน แป๊บหนึ่งให้ดู นี่ จอยได้ห่อห่อไว้แบบนี้อย่างนี้นี่ มันก็จะงอกมาอย่างนี้นะทุกคนเนาะจอยก็จะหวานๆไป <laughs> ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ แล้วแต่ฮะ เพราะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยทันนกหรอก แล้วก็จะมีต้นหอมอย่างนี้จ้ะที่จอยเอามาปลูกเนาะ เพราะว่าว่าบ้านจอยนี่กินกินต้นหอมเยอะจ้ะทุกคนไว้ในนี้ทุกคน โรยในนี้มั่ง อันนี้มันไอ้นี่ จอยก็จะเอาไว้ในในบ้านผักจ้ะอันนี้นะ โรยแล้วก็ รดน้ำ เอาไว้ในบ้านผัก อย่างนี้ส่วนในนี้ก็ จะเอาโรยในนี้แหละทุกคน ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะพูดถึงอะ แดดมาส่อง คะน้ากำลังงามเลย เห็นไหม ประมาณนี้ วางไว้ตรงนี้ อันนี้ใส่ในนี้หน่อย เผื่อเก็บคะน้ากินหมดแล้วนะพูดถึงอะ เผื่อจะเก็บคะน้ากินหมดแล้ว ต้นขึ้น ขึ้นช่ายจอยนี่มันไม่ค่อยได้เรื่องนะปีนี้
จอยก็ปลูกตามภาษาจอยนะจ๊ะทุกคนหวานหวานจอยไม่มาเรียงกันให้มันเป็นสวยงามนะเพื่อนๆนะมันสวยงามไม่ได้จ้ะถ้าสวยงามปุ๊บนะโอ้พวกหนูนี่มากัดตรงกัดต้นจ้ะทุกคนจอยก็ปลูกอย่างนี้แหละจ้ะขอให้มันได้กินเนาะตรงนี้ก็เอามาหว่านหว่านใส่จ้ะให้มันนี่แหละแออัดตรงนี้แหละทุกคน ขอให้มันได้กินแค่แค่นั้นแหละจ้ะต้นอวบไม่อวบไม่เป็นไรสำหรับจอยนะขอให้จอยได้กินจ้ะสามีก็บอกเออปลูกเลยเธอเป็นคนชอบปลูกอยู่แล้วไม่เป็นไรปลูกเลยแต่ไม่ต้องไปลงทุนซื้อดินปีนี้ ปีหน้าค่อยลงทุนซื้อดินซื้อบ้านผักใหม่เก็บเงินอะไรเงี้ย สามีก็ดีอยู่เพื่อนๆเอ้ยเห็นเราแบบชอบปลูกนางก็ ไม่เคยห้ามนะแล้วส่วนใหญ่จอยจะเป็นคนที่ว่าชอบเข้าสวนคนเดียวเพื่อนๆจอยไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวาย
รดอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน เพราะว่าจอยไม่ได้มารดบ่อยนะสองอาทิตย์มารดครั้ง ไม่ไม่รดบ่อยจ้ะ รดบ่อยมันจะไอ้นี่ มันจะรากมันจะเน่า เดี๋ยวจอยก็จะปิดเขาไว้ละ ป้าจ้ะเดี๋ยวจอยจะเอาอันนี้ไปหว่านไว้ในในนู้นอีก อันนี้ ขึ้นช่ายจ้ะนะ ขึ้นช่ายไทยเรานั่นแหละ แต่ว่าหว่านในนี้หน่อยเผื่อมันจะขึ้นอีก หว่านไป ก็สามารถขายได้นะขึ้นช่ายนี่สามารถขายได้เพราะว่ามีทั้งคนไทย คนจีนเขาซื้อจากตามร้านอาหารนะเพราะว่าเขาเอาไปใส่พวกทำก๋วยเตี๋ยวอะอืม นี่ รดไว้ ทุกคน รดในนี้มั่ง มาตักน้ำตรงนี้สายยางมันไปไม่ถึงทุกคน สายยางมันไปไม่ถึงสายยางมัน มันขาดไง ยางมันมันมันขาดทุกคนนะ สายยางมันแตกมันใช้งานนานน่ะนะ มันใช้งานนานมันก็เลยแตกพัง เดี๋ยวปีหน้าไม่ได้ไปเที่ยวนะประเทศไหนก็ นี่แหละจะจะลงทุนกับสวนนี่แหละ นะ โอ้ยรอยหนูมากัดดูดิ มันมากัดมากัดหนูพวกนี้นี่มันน่ามากเลยมันน่าจับมาย่างผัดกะเพรา อะไรประมาณนี้ทุกคน ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลย เห็นไหมล่ะไม่ตัวทาสก็หนู อยากกินผักไทยขนาดนั้นเชียวเหรอ อืมรด รดไปค่ะ ในนี้ ทุกคนดูฟูฟ่องมาละ Come here ฟูฟ่อง เฮ้ย alright โอ้โห ได้ยินเสียงเราเขาก็มาจ้ะ นานมากแล้วที่จอยไม่เห็นเขาเพราะว่าจอยไม่ค่อยมาสวนเนาะทุกคน อันนี้ก็ครั้งแรกที่มา คือครั้งแรกที่ได้มาเจอฟูฟ่อง หลังจากห่างหายไปหลายเดือนจ้ะ ฟูฟ่องก็แมวแถวๆนี้แหละจ้ะทุกคนนะ แมวแถวๆนี้แหละ นี่บ้านข้างหลังเนี่ยนี่มีมีแต่บ้านทั้งนั้นนะจ๊ะ นะฟูฟ่องเขาก็จะมาหาไล่จับ นงจับนกในสวนนี่แหละจ้ะทุกคน แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะมีอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็จะลายเสือเหมือนกันแล้วก็จะมีลายดำขาวลายน้ำตาลขาวอย่างเงี้ยโอ้มีแมวหลายตัวจ้ะ แมวทุกตัวเขามีเจ้าของนะที่อังกฤษจ้ะทุกคน จอยเปิดน้ำให้เต็มถัง จอยเปิดน้ำให้เต็มถังทุกคนถังถังนั้นถังนู้นถังนู้นเพราะจอยต้องตักตั้งแต่ถังนี้ไปทางนู้นเพราะสายยางจอยมันแตกจ้ะ จอยก็เลยใส่ให้มันเต็มๆไปซะ ก็เทินมา กุ้ยช่ายจอยกำลังกำลังขึ้นเพื่อนๆ กุ้ยช่ายกำลังงอกกำลังขึ้นค่ะ เห็นไหมนี่ นี่กุ้ยช่าย จอยหว่านแต่กุ้ยช่ายตรงนี้จะกุ้ยช่ายมันเป็นผักอะไรที่ขึ้นง่ายมากทุกคนนะ เนี่ย ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่คือ ต้นลีกจ้ะนะต้นลีก หรือหอมญี่ปุ่นนั่นแหละจ้ะทุกคน นี่หญ้าเอาหญ้าออก นี่กุ้ยช่าย สวนสวนตรงนั้นจะไม่ได้ถากถางนะ ดอกไม้ป่าจ้ะ นี่ไงมาแล้วนะเดินย่องมาละ เห็นไหมเขาอะ ว่าไง ว่าไง you right อืมสนใจที่ไหนเมินเฉยอีก กระโดดอุ๊บนู่น มองหาหนูหานกหาอะไรเขานั่นแหละจ้ะทุกคนมาดูผักกัน มาดูผักกันนะคะทีนี้ นี่จ้ะคะน้า กำลังเติมโตจ้ะ คะน้าจอยกำลังเติมโต ก็มีตายมั่ง รอดมั่ง จอยจะเปิดประตูเขาไว้แล้วทุกคนเพราะว่าบางทีถ้าอากาศมันเย็นๆมันชอบไงนะผักคะน้าเนี่ย อันนี้ก็ผักอันนี้จอยจะ ที่จอยมาหว่านมาเช้าเนี่ยให้ดู ผักกาด เขียวปีอะแต่ไม่รู้มันจะเป็นเขียวปีแบบไหนเราก็ไม่รู้แหละ นี่ก็ ขึ้นช่ายจ้ะ ผักแพรวไม่รู้จะรอดไม่รอดนะคะก็ช่างครับเพราะจอยก็ไม่ค่อยกินหรอกเพื่อนๆจอยก็ปลูกไว้ประดับ สวนจอยอย่างแค่นั้นแหละ นี่ก็ ขึ้นช่ายที่พี่บีให้มา พันอะของคนจีนอะ อันนี้ก็คะน้าจ้ะนี่ คะน้าก็มีตายมั่ง ขึ้นมั่งอะไรประมาณนี้จ้ะ นี่ ประมาณนี้ทุกคน นี่ นะคะทุกคนคะนะ นั่นแหละจ้ะผักก็กำลังงามจ้ะทุกคน นะก็มีตายมั่ง อันนี้ เหมือนแบบหนอนกินรากเขาเพราะว่าจอยไม่ได้เปิดไอ้อะไรไว้นะเพื่อนๆเปิดไอ้ ประตูเขาไว้ เขาก็เลยแบบว่า อากาศไม่ถ่ายเทอ่ะมันก็เลยแบบว่า เหมือนกับเชื้อรากินลำต้นเขาอะทุกคนเดี๋ยวจอยจะต้องเปิดเปิดไอ้ให้ให้อากาศเขาถ่ายเทเนาะให้อากาศเขาถ่ายเทเข้ามามันชอบอากาศเย็นๆขนาดดูดิเนี่ยอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยมันยังงามเห็นไหม งามเนาะ อืม คนก็งาม นะนี่แหละจ้ะทุกคน มาดูในนี้กัน นี่ต้นกล้าอ่อนๆเขาจ้ะทุกคนเนี่ย ต้นกล้าอ่อนๆ ของ ไอ้นี่จ้ะ คะน้าอันนี้ผักชีนะคะผักชี นี่ ผักชีแล้วก็คะน้าคะน้าก็ทนก็ทนหนาวจ้ะทุกคนนี่แหละ กุ้ยช่ายในนี้ก็งามนี่เห็นไหมนี่ต้นอ่อนๆเลย สามารถเอาไปกินได้แล้วนะคะจะบอกไว้ให้เนี่ย กั้นเขาไว้ประมาณนี้แหละจ้ะนะไม่ไม่ปิดเขาละ เพราะว่าถ้าปิดปุ๊บไอ้นี่เลยทุกคน มันมันไม่ได้รับอากาศอะให้มันรับอากาศอย่างนี้หน่อย นะ กูดเบอร์รี่ของจอยนี่กำลังแตก แตกใบจ้ะนี่ปีนี้จะดกหรือเปล่าแค่นี้แค่นั้นแหละ จะเก็บขายเหมือนเดิมจ้ะ หญ้าที่จอยเอามากองกองไว้วันนี้เพื่อนๆเอ้ย รกอยู่นี่ รูบาบของจอยก็กำลังขึ้นนะคะนี่ รูบาบ ได้กินไม่หวาดไม่ไหว ปีนี้อาจจะเอาไปขายอีกจ้ะตามคาบูเงี้ย นี่กูดเบอรี่พันธุ์สีเหลืองก็กำลังแตก อะไรนะเขาเรียกแตกกิ่งแตกก้านของเขา นี่ รูบาบจ้ะนี่เขาจะเป็นใบอย่างเงี้ยนี่ก้านอย่างงี้นี่เห็นไหมนี่ แพงอยู่ถ้าซื้อเพื่อนๆ นี่ก็กูดเบอรี่จ้ะ นั่นก็กูดเบอรี่ แล้วก็ไอ้ฟันสิงโตเยอะตรงนี้ไม่ต้องกลัวจะไม่มีขี้หมา นะคะเต็มเลยฟันสิงโตนี่สามารถเอาไปกินได้ละ นี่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  มันรสชาติขมๆจ้ะเป็นยาสมุนเป็นสมุนไพรบางคนก็เอาไปทำชานะ จอนี่ขุดทิ้งเท่าไหร่มันก็ไม่หมดสักทีนี่อันนี้ กำลังแกงทุกคนเขามีจะจะมีดอกด้วย อย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ส่วนน้อยๆของจอย เดี๋ยวมีโอกาสเวลาค่อยมานั่น มาถากมาถางสักหน่อยทุกคน ช่วงนี้มันยังเฉอะแฉะอยู่ ถากถางพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ย พวกเนี้ยนะ ถากถากถางพวกเนี้ย แนวนี้เนี่ย ตอนนี้ถากถางมันเหนียวถากยาก ถางยาก นี่ ถากถางที่ไรมันก็รกคือเก่าอันนี้จอยอาจจะไม่ได้ถากถางหญ้าเพื่อนๆเพราะว่าจอยเอาเห็ด เอาเห็ดดำมาลงถมๆไว้ไม่รู้เขาจะขึ้นหรือเปล่า นะ นั่นแหละ รกอยู่จ้ะ แต่ตรงนี้คือดอกไม้ป่าของจอยเนี่ยโซนเนี้ย ไม่รู้ปีนี้จะได้เชยชมเขาหรือเปล่าปีที่แล้วมาก็ไม่ได้เชยชมจ้ะเพราะว่า พวกไอ้นี่มันกินหมด พวกกระลงก็เอ้ยพวกกระลงพวกนงพวกนกมันเขี่ยกินหมดแล้วก็พวกตัวทากกินต้นอ่อนของดอกไม้ป่าจอยหมดจ้ะ นี่แหละจ้ะทุกคนโอ้นี่ดอก ดอกไอ้นี่ของจอยกำลังโผล่เห็นไหมเนี่ย เอามาจากบ้านแม่ย่าจอยจ้ะนี่ จอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้ะทุกคน ถากถางตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตรงนู้นนะ ก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้ะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไปด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย